นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากแต่ไกล จะบ้าหรือไร คุณผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากแต่ไกล จะบ้าหรือไร คุณผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์